สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มาพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยคือเก่าเนาะ บรรยากาศยามแลง หิมสะ หลังจากห่างหายไปโดนเติบเนาะ สี่ห้ามื้อ สิเข้าทิศเดี๋ยวบ่จักบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าบ่สบายแน่พี่น้อง มื้อนี้วานนี้ไปปากเซเนาะไปกวดตืมอีก ไปคลินิกนั่นแหละ หลังจากเอายามากินอยู่บ้าน เอายามากินได้ประมาณสี่มื้อนี่แหละ เบิดยาแล้วก็ไปเอ็กโกใหม่ ไปกวดใหม่เนาะ เด้พี่น้อง ใบเอ็กโก ขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะ และก็เพิ่นก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ไปกวดอยู่ฝั่งไทยเนาะ ย้านว่ามันเป็นนิ่วเป็นหยังเนาะพี่น้อง เป็นนิ่วอันถุงบี หรือว่าทางฝั่งไทยเอิ้นถุงถุงน้ำดีเนาะ อันนี้ก็บ่อนนั้นไปกวดใหม่เนาะ ตัวนี้ไปกวดก่อนเห็นเห็นบ่บ่อนนี้มันจะบ่เป็นปองซ้ำพี่น้อง มันจะบ่เห็นถุงบีซ้ำเนาะ เป็นปองน้อยๆมันคือมีแนวไปเข้าหั่นแหละ มันคือมันตัน เห็นบ่บ่าวน้อยเจ็บ มันเจ็บอัน เจ็บท้องฮะ แต่ว่ามื้อที่บ่าวน้อยไปโรงพยาบาลนี่ เห็นบ่ ไปเอ็กโกเบิ่งใหม่ บ่เห็นว่ามันแม่ท้องมันออกเนาะ ออกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันก็เป็นปกติเนาะ ถ้าปกติแล้วบีมันสิเป็นแบบนี้ ถ้าบ่ปกตินี่มันสิเป็นแบบนี้เนาะ นี่เด้ ตัวนี้เพิ่นว่ามันมีแม่ท้องเข้าไป แม่ท้องก็คือพยาธิเนาะ สำหรับคนไทยจะบ่เข้าใจ แม่ท้องก็คือพยาธิ คือพยาธินั่นแหละ หมอเพิ่นว่าบ่ได้อันพยาธิหลายในท้องนะ ฆ่าจั่งใดก็บ่เซา ก็ได้เอายาฆ่าแม่ท้องมากิน เพิ่นว่าเอายาตัวแห้งๆมา เดี๋ยวพี่น้องไปกวดใหม่ จนว่ามันหมุนออกในท้องพี่น้อง มันหมุนออกในผิวหนัง พยาธิ โอ้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็เอายามากินนำอีกเทื่อ แล้วก็ไข้แน่นะพี่น้อง บ้านมื้อซื่นก็จนเป็นไข้ จนเป็นไข้หนัก เสียงก็ยังอยากเปลี่ยนอยู่พี่น้อง นี่แหละเนาะ บ้านนี้ก็เริ่มไข้แน่แล้ว แต่ก็สิมีเมื่อยแน่ พอดีพี่น้องมื้อนี้ไอ้วินกับ
สบายดี
เอื้อยเพิ่นมาเนาะ สบายดี
สบายดี
มื้อนี้
มีเวลามา
<coughs> บ่มีเวลาเนาะ
คุ้มเสียหญ้า ไถนาโหดสองมือก็แล้วดีแล้ว
เฮ้ยแม่ โทรบอกอ้ายเพิ่นว่าอยากให้มาเอาของเนาะ เด้เบิ่งติดนี่ เป็นจั่งใดอ้ายนั่นไร่มัน
โอ้ยงามงามปีนี้
งามอยู่บ่
เขาบอกโอ้ยปีนี้สมบูรณ์ดีเขาว่าบ่คือแต่เข้าข่อยเฮ็ด
เอา
เขาว่า เสียจะมาเฮ็ดนี่งามเลยโอ้ยจะได้ เฮ็ดปีใดก็บ่งามก็ว่า
มันอันนั้น ตัวซุมนั่นปลูกปลูกใหม่เริ่มปลงใบได้แล้วบ่
เริ่มปรุงแต่ก็ตัวตายก็น้อยนึงตายหน่อยแต่ว่าปรุงหลายแม่นก็พอดีที่ว่าเฮาปลูกที่หั้นนะมันตายก็พอดีเป๊ะเลยฮะ
ตายน้อย โอ้ โอ
ตามคำที่ว่าข่อยเว้าหั่นที่ว่าเจ้า
้ อืม
ปลูกหั่นกับหมออันนั้นคักสูงบ่ได้เดี๋ยวนี้เห็นว่ากำนาดส่งเพชรมาให้
เอา
ถาวรดีนะมัน
หญ้าเดะ
หญ้าเออก็
หญ้าเริ่ม
เริ่มเริ่มได้แล้วหญ้าแต่ว่า
เริ่มไปแล้วเราสิรกมันได้ประมาณว่า
ก็เริ่มแล้วเบ้าเริ่มแล้วแต่ว่า
โอ้
ไปไถนาโหดสองมือหยุดสองมือหาก็ขึ้นมาหน้ามันนี่ก็เด้อมานี่แต่บ่ทันได้ลก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิแม่นเริ่มแล้วเริ่มรถก็ทำไถนาโหดน้องแก่
โดย เบิ่งเบิ่งบ้านนี่หรือมื้อซืนว่า อันนั้นเราเอามาให้มื้อซืนเนาะ
แม่น
สองมื้อก่อนอันนั้นพี่น้อง สองมื้อก่อนมีพ่อแซมแม่ทอนเนาะเพิ่นซื้อของมาฝากครอบครัวไอ้วินพี่น้อง เป็นของอยู่ของกิน อาหารแห้งแล้วก็เครื่อง เครื่องอันคั่วบ่เขาเอิ้นปลาแดกแป้งนัวนะพี่น้องเอ้ย บักพริกแป้งนัวนั่นนี่ซื้อมา มาต้อนมาฝาก ก็บ่าวน้อยก็ไข้แน่ก็เลยว่า โทรให้อ้ายเพิ่นมาเอา บ่สบายเนาะคัน
ทางก็ยาก ทางยากหลาย
หนทางไปมันก็ยาก
อืมย่างเอาดีกว่า
มื้อนี้เพิ่นย่างย่างลัดมาบ่
แม่นย่างพาทงมาแต่ว่ากะแดดอยู่แต่ว่าเช้าเมื่อยตำตำกกไม้ห่มไม้
โอ้ อืม
มันแดดช่วงนี้
พอดี
แต่ว่าฮักกับแล้วไถนาหุดก็ขึ้นมาเลย
นี่แหละพี่น้อง ไหลมาเอาเอียงมาฝากนำ เห็ดเพาะ
เอา
อืมได้เฮ็ดเพาะ
ปาดโถ ผู้ใดไปหา
คำหลากับบัวคำ
คำลากับบัวคำ
แมน
ดอกมันแน่
หาหาเบิ่งเช้านี่บ่
แน่นั่นแหละเราอยากเฮ็ด
แม่น
เออ
มาเคาะแน่จะนะฮะ
มักเคาะกับยานาง
ก็พอได้มียังมาตอนอีพ่ออีแม่น้องได้กับไปแบบ
นี่แหละ
บ่ค่อยจะมีเวลาไปหาแต่ว่าขึ้นไปหน้าก็เด้อว่าแต่งลูกไปหาก็เด้อได้ซำนี้
บ้านเขากำลังเฮ็ดบัวกำลังเดิน
อืม นี่เขาบอกก็เฮ็ดปวกก็นั่งเริ่มออกกันคอยพระท่านเห็นพอดอกดอก
เอาตัวนี้ก็เห็ดปวกบ่นี่
แม่
เขาว่าเห็ดเฟือง
อันเฮ็ดเพื่อนลงดีของ
เฮ็ดเพื่องเอานั่น
โอ้
แม่ปลาใส่
คนสิปาแกงหน่อไม้เบิ่งเฮ็ดแกงหน่อไม้บ่
เดี๋ยวขอดู นี่ยานางเอามาให้ซ้ำสิแกง ซีมันรสชาติขอพอกินอยู่
ไปเบิ่งเห็ดเฟืองอีก นี่แหละพี่น้อง ก็
น้องสาวเห็นอายเนาะเห็นอายเอาลง ติ๊กต็อก มื้อนี้โอ้ยแม่สักก็อยากโสดให้น้อย
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเอาของมามาไว้พี่บ่อัน
อืม
อันเนี้ยของน่ะ
เอาไป แม่มาถือกล้องให้หน่อยซะ เอา เอ้ย
เอา
เอ้ยอะไรมาพี่มาเตียง
สมบ่ลงบ่ปานใดเขาว่า
เอาของ
ตัวอันเอามา
เออเอาไปไว้เตียงเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่
พี่เอามาคืองานสมบ่ ต่าง เพราะว่าสำนีผ่านได้ไอ้
ตัวนี้หนักเลยนี่เนาะ
โอ้หนักอะดิ เอาเมื่อบ่ได้ดอก
ใช่ฮะ
หาบเอา
อืม
หาเพลงค่ะเอา
ไปสิแต่งน้องคำดาวมากับแม่
ค่อยว่ามาสอง
ต่อแต่ก็หาบ
โอ้หนักแฮงอีหลี
หามก็เมื่อบ่ได้
แบ่งหาบ
ได้อยู่ดอกคอยก็หาบน้ำเปลี่ยนกัน
แต่ตัวนี้เห็นเบาอยู่ ตัวนี้ นี่เด้พี่น้อง เครื่องของ อันเบิ่งมุมกล้องเบิ่งมันได้บ่หรือว่าเราต้องไป ข้างนั้น อย่าว่ามันมืดเอ้ยผู้ผู้ผู้ มานั่งนั่งข้างนี้ก็ได้ อู้หนักเติบอีดี
แม่เป่าให้แน่
นี่เนาะ
เอาปะตัวนี้เจ้าไปเก็บเมียนตัวนี้
อันนี้ก็แม่น ของพ่อแซมเนาะพ่อแซมแม่ทอนเพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นก็อยู่บ้าน พลฐานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ของมาฝากมาตอนเนาะซื้อ มาให้ครอบครัวไอวิน จากก็เบิ่งก็มีหยังแหน่ มีมี มีซองแก๊สเนาะ แต่กะไข่ แต่หนึ่ง มีพวกอันนี้ยา ยาขาเฮา
โอ้
อันนี้ยาขาเฮาอัน
แม่นเฮาร้ายดีจักหน่อย
เฮาหลายอยู่บ่
แม่นเฮาน่ะป้าตัว
ตัวนี้บ่ต้องใส่น้ำแล้วว่าบ่ต้องให้หัวเปียกมีแต่สีดสีดแล้วก็บีบีบีสีดใส่ผมแล้วก็บีเลย เออตายเบิดแล้ววะ
อืม
สีดสีดใส่แล้วก็เอาบีบีบีให้มันทั่วเฮาสิตายแล้วก็มีปลาแหลกเนาะปลาแดกแล้วก็อิหยังอีกเนาะอิหยังวะน้ำตาลบ่
เกลืออยู่
ทันได้ใครเบิ่งได้นี่
หลังเกลือ
เกลือบ่
อืมอืมใช่ใช่
พอดีอ้ายเพิ่นก็หลังจากปลูกมันแล้วก็เฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดนาเนาะ
แม่นไถนาโหดเมียน
นาก็หลายบ่ที่เจ้าไปเช่าเฮ็ด
ก็บ่หลายปานใด
โอ้ของ
เขาเฮ็ดเขาปลูกสองสอบประมาณได้สี่สิบสอบเขาใส่ปุ๋ยสอบปลาย
โอ้
แม่นแต่ว่าฟังพูนแต่สิมีเงินซื้อจักบ่ฟังเบิ่งอาการซื้อปุ๋ยนี่อย่าบ่มีเงินซื้อบ่มีจะได้ใช้จักบ่ยังเป็นปัญหาอยู่กันหาเงินบ่ทัน
โอ้ อืม
อย่างว่าได้ใส่จักสอบหนึงก็ยังดี
ไปเฮ็ดเช่านาเขาเขาเจ้าเอาค่าเช่าบ่หรือว่า
บ่เขาบ่ได้เอาเขาให้เสียภาษีให้ซื่อๆเอ้ยน้องเขาให้แต่เสียภาษี
โอ้ เอื้อยน้องเนาะ
ภาษีนั่น ในบ้านเอาสำไรก็แม่นเสียสำนั้น
โอ้
แต่ว่าเขาอีตน
โอ้ขายยากว่ะบ่มีแรงสิขายอัน
ตัดตัวนี้
<laughs> บัดดาสิหิวเด้
อ่ะให้เราใส่กระสอบ
ให้เราใส่กระสอบเอาเนาะ
ใส่กระสอบแล้วก็หาบเอามา
เราหิว
นี่เอามาอยู่กระสอบมาเพราะว่าเกียมมีอันเรื่อยๆกระสอบมา
แล้วก็มัดใส่ไม้คานเออหาบใส่ไม้คานมัด
อืม
อ่ะได้
เอามามาแบ่งแบ่งตัวนักใส่กระสอบ
มันยังนะเบิ่งก่อน เกลืออู้สะเพาะว่ามันหนัก
<laughs> เกลือเนาะ
เกลือกับปลาป่องแป้งนัวโอเค
ตัวนี้เกลือตัวนี้แป้งนั้ว
โอ ทรงบักใหญ่เนาะ
บ่ว่านักสิเฮ็ดจะได้ผูก
น้ำมันพืช
มันจะแนวหนัก
น้ำปลา
มันจะของสำคัญนะเนาะของได้แพงซ้ำ
ผักเทียมเนาะพี่น้องเอ้ยพอแต้มมันซื้อมาครบเลยวะพอดีขอบใจเด้อขอบใจพ่อแซมแม่ทอนเนาะเพิ่นมาข้าวเดียวเบิ่งมือซื่นนี่แหละพี่น้องมาข้าวเดียวเอาของมาตอนไอ้วินแต่ก็มือ
ขอมุกขอบใจเด้อพ่อแซ่บเอ้ยแต่ก็ไม่ทอนเด้อจื้ออยู่แต่ว่ายังจำได้บ่เคยลืมพ่อแซ่บนี่แต่ว่าหามีอายุหมายคนยืนเด้อพ่อเด้อ
จื้อเราอยู่ติ ที่ละมา เออ
ยังบ่ถิ่มลูกเต้าเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
เห็นไหมพี่น้อง
ลูกเต้าก็บ่มีหยังดอกมีแต่กำลังใจแหละขอบใจหลายๆ
เอาแบ่ง
ใช่
ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขให้มานเด้อพ่อเด้อได้ฮับแล้วบ่น้อยเอามาให้คือสิได้ฮับแล้วผมขอบใจหลายอีพ่ออีแม่คือกัน
แต่พี่น้อง
ครอบครัวของบ่น้อยคือกันว่าผมขอบใจหลายที่บ่ถิ่มลูกถิ่มเต้า
เอาเอาใส่นี่
ตัวเบาเอาใส่ไหม
เออนี่นี่เอามาใส่นี่ เอาตัวหนักมาใส่กระสอบสิมัดหาบ
เบาๆใส่
สิมาหาบเอาบ่
เออให้เราหาบ
อืม
หรือว่าแบก ให้ผู้ใดหาบ
ข่อยสิเจลากใส่เจตัวนึงอ่ะข่อยสิเจใส่หลังตัวหนักๆแม่นข่อยสิเจคือเจเอ่อบักกะเพคือเขาเฮ็ดนะ
ตัวหนักๆหั่นบ่
เออ
โอ้เอาเอามาใส่จ้ะ
อืม
เอาตัวนี้ซั่นเอาธงตัวนี้ไว้ใส่ตัวเบา
อืมเอาถุงหั่นไว้ใส่ตัวเบา
อืม ที่ที่สำคัญตัวมันบ่แตกหั่นข่อยสิเจ
ถือไทย
ตัวมันแตก
บ่ใครเจ้าหาบ
ใช่หันหาบเอา
อืมอาศัยว่าตัวนี้หั่น
อืม
มันหนัก
ได้บ่จำนี่
เดี๋ยวจะเรียกว่า
<laughs>
อ่ะสิได้ก็อืม
หนักเลยวินเลย น้ำมันบ่หลายบ่อย่าง
บ่
โอ้
บกแล้ว
บ่มีเนาะ
น้ำมันบกแล้วแต่ว่า มันได้ส่งหน้าแซงบางอย่างนี่แหละ
โอ้
ก็พอไปอยู่แต่ว่า
เออแม่เห็นเงินเงินก็ ขอยว่าอยู่ในนั้นบ่
อยู่ใน
เอามาให้แหน่
อยู่ในหันแหละ
สิเฮ็ดจั่งใดอะเอาต่อคือมันน่ะ
เออนี่เด้อ
เจตัวนี้บ่
เจ๊ตัวนักแต่เขา
เออเอาแต่ตามใจ
เขาก็ให้
เจ้าสิแบกจังซี่บ่แบกแต่
บ่ข่อยสิเกะทั้งหนังเจ
เจ
เอ
เจแบบคือเขา
สอง
า
เจกับพี่ คือคือพวก ผู้ดอยเขาเฮ็ด
หนักเติบอยู่แล้วเบิ่งก็เบิ่งประมาณกะว่า ประมาณ
ข้าวอ่ะ
ถึงบ่
หาโล
สิบกว่า <laughs> ไข่นี่แหละพี่น้อง ของหลายอย่างเติบเนาะ
แม่น
กลุ่มหลายมือเติบอยู่แหละ
มีกับมันก็ใส่กระสอบไข่แล้วก็ใส่มือไปครับ
ตัวนี้
เบิดแล้วบ่ที่เราซื้อไปว่าหั้น ไข่กับ
หากับเบิดบางอย่างบางโตสมบัติ
เขาเบิดบางช่วง นี่แหละ
โอ
แต่
้
กินบ่เพิ่งเคยเปิดตัวนี้หั่น แต่ว่านานๆเทื่อนึงแต่ว่าอาหารประจำวันมันก็คือเว้าแหละ
อันนี้ก็แม่นเงินเนาะ เงินห้าแสนกีบเงินพ่อแซม เพิ่นฝากมาให้ พ่อแซมแม่ทอน ให้ไว้ซื้อน้ำมูกน้ำมันไทยหน้าอ่ะ
ผมขอบใจหลายเด้อพ่อทอดเด้อ
ขอบใจพ่อทอนเอ้ย
แล้วก็นะแม่ทอดจันเออแม่จันทอดน่ะพ่อแซ่บผมขอบใจหลายอีพ่อ
พ่อแซม พ่อแซมแม่แท้ เห็น
ยังบ่ลืมลูกเต้าอยู่ผมขอบใจ มื้อใดว่างให้พ่อไปเล่นน้ำหน่อยเด้อ
เขาสิเอาใส่จังไดเนาะ
ไปเที่ยวแถวไฮ่แถวภูแน่ ไปยามลูกยามเต้าให้เด้อพ่อเด้อ ได้ฮับแล้วนี่
เรามามื้อนั้นยังมาคราวเดียว
มา
เรามาส่งแล้วก็
อืมเรามาคราวเดียว
อันนี้ ตัวนี้เด้สิใส่จังได๋เนาะ
เราก็เอา
เนี่ย
หรือว่าเอาใส่ถุงบ่
ใส่นี่
แกะเอาใส่ใส่กระสอบเบิดบ่
บ่บ่ใส่เลยตัวนี้ใส่เลย
ใส่ได้ก็ได้
ใส่ได้บ่เอาใส่เบิ่ง ประหยัดว่ามันอัน
ใส่เลยหาบเอาก็เหาะอยู่ดอกมันเบา
อืม
ข้อยนึกว่า จะสิมากับถาบอดนำ
ถาวรคัน
พอได้แบกคนละเด็กละน้อยมันจั่งบ่หนัก
ว่า ก็คือว่าส่งสิว่า
ใส่
สองคนยังสิได้ไทยบ่ได้มา
รถไถ เออ
แต่ว่าทางมันลำบากทาง จะเอารถจักรมากับบ่มีรถจักรย่างเอาดีกว่า
เออ
ยาที่ว่าเอาใจกับเสีย
อืม
เอาจั่งซี้บ่หาบเอาจั่งซี้บ่
อืมหาบจังกันแหละ
ขอมีตอกอยู่ปลายเป็นทงนั่นกระทงอยู่นะอยู่เสียงกระทง
อืม
เดี๋ยวก็สิแบกไปเดี๋ยวก็สิเอามัด
หาไม้คานให้เราบัดนี้
ต่อแล้วมันบ่ได้มาเจอ
เออไม้คานแล้วก็ถือมา พอดีได้หาบได้แล้ว
เออข้างก็คือนะ
อืม
แต่นี้ก็ผูกหันใส่หันหนักอยู่บ่
จะนักอะไร
เออตัวนี้ พอได้อยู่ดอก
ได้ได้ได้
ได้อยู่บ่หนักปานใด
โอ้ย นักกว่านี้ยังทนที่ทนได้
ไปแล้วพี่น้อง
ผ่านมาแต่ความสุข
เครื่องของก็ขอบใจ หลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดี พอแซ่บเม็ด แม่ทอนคือเก่า ไป เดี๋ยวถ้าอ้ายเพิ่นเมื่อเสียงสิถ่ายอีกบัดหนึ่ง พอแหละมา
ไอ้เรื่องคือว่ามันเปื้อนมีมือเปื้อน
เอ้ยนี่ก็มีคือกัน
สาดลงอยู่ด้วย
แต่ว่าพี่พี่ไอวินมาบ่อนสนพี่
บ่ต้องแก้กันสูงเนาะ
เดี๋ยวสิให้ไอวินเพิ่น ฮะ
นุ่งสูงแค่ยาวลงเนาะ
บ่แก้ก็ได้มันหาขี้เปียก
เออสิ
ยาเราเปียก
จอนจอนจักเกาะขึ้นจักหน่อย
พอคุณเพียงหัวเข่า
เออ น้ำมันบ่ได้ดึก เดี๋ยวสิให้ไอวินเพิ่นตึก เอาปลามากินเนาะ
อ่าทดลองเบิ่ง
ให้เพิ่นบานแฮ
บ่เคย ถึงแล้วบ่ได้จับแหนี่ ตั้งแต่เข้าออกเฒ่าท่าบ่สุกกมันเนี่ย
เออ โธ่
แต่ว่า
แต่ข้าวพุ่นเนาะ
แม่น
คือว่าบ่ได้บ้านหากินหาอยากบ่
แต่ว่ามันกับ บ่ค่อยจะได้ลงมารุม น้ำต่อแบบปุ๊กเฮา
ให้เพิ่นเอาบ้านเอาปลามากินพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าสิมานจักโตเด้มื้อนี้
เออนั่นแหละข้างหน้าแหละไอ้วิน
อืม เด้อ จังว่าจังได
หมานๆมาสิ
ขอหลายเอาเต็มแฮก็พอเนาะ
ว้าวโอ้โธ่
มีข้างแดงได้ขี้มือได้ดูพี่
จะคือหวานเป็นวะ
บ่ต้องไฟแช็กดูนี่
คือสิถูกอยู่
บ่ได้โตเลยเนาะ
ได้
บ่ต้องห่วงรับรองบ่ได้พ่อโต ไม่เห็นต่ำหรอกพี่ โอ้ย
เออมีแต่ปลาอันนี้เนาะ เออเอาปลาอันนี้เลยมากิน
อะไรใหญ่
เอา ล้างล้างขี้ต้มก่อน
บ่บ่ร้ายปานนี้ดอกปล่อยออกน้ำเนาะ
สั้นสั้นไอ้วิน
สันสันสันขี้ต้มออกก่อน
เออแฟนมึงอ่ะ
โอ้เบิ่งเด้อแต่ว่าถ้ามันได้ก็สิปล่อยปลามันใหญ่แต่ว่าสินับเบิ่งมันสิถึงจักโต
มันบ่ได้หรอกบ่ได้กินจักเทื่ออยู่นี้มันบ่ค่อยได้กินจ้ะกินจนเบื่อแล้ว
แต่สิพอประมาณได้สี่มื้อได้นี่ตึกแหนี่แต่ว่าท่านเห็นได้ฮะแบบกระโซ่นี่โธ่จะไปบ้านน้องนี่รับรองนี่บ่ต้องห่วง
<laughs>
แม่นอันนี้มันได้พี่ดึกดอกปลานี่
ปิงจับศพเรา <laughs> ปานนั้น
สองแล้วปล่อยหัน
เด็กพี่น้องได้แต่ปลาขาวถ้านั่นเขาเอิ้นปลาเอียงวะปลา
จังหวะเด้อ
เออ
ก็สิแม่นปลาขาวเด้อข่อยคือที่ข่อยก็เอิ้นผู้เดียวข่อยว่าแต่ว่าอีพ่อแม่สิเอิ้นต่าง
ปลาปาก โมว่าผังไทยเพิ่นเอิ้นปลาหยัง
สองสี่ สองสี่หกเจ็ด
เบิดแล้วบ่นับเบิ่งมือเบิ่ง
เจ็ดสองเป็นเก้า
ได้เก้าโตเบิดแล้วบ่แน่แน่นะ
สิบ่เบิดแต่บ่นั้นยัง
เบิดบ่ได้หยัง
เบิดแล้ว
บ้านให้มันได้ได้ปลานิลอีกตัวหนึ่งเอาปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้บ่
นี่ไปบ้านแถวกลางมันจักหน่อยมันจักสิได้
มันบ่ปบก็บ่ได้
มันบ่ปบดอก
นี่จังหวะดึงคือชี้ชี้มือดูพี่เคยอยู่แต่ว่าแบบคือคนบ่เป็นโต
อืม <laughs>
ตักจอบตักจอบเขาว่ามันคอยตึกนี่รับรองบ่ให้ลูกพี่เสียหวัง
ตู้
โอ้คือเนาะ
อะไรบอลบอลกลางไหนวินเออโอ้มันออกไปพุ่นละ
คือบ่ได้แห้งมาถึง
เออตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ดีเออ
ไงทำกล้วยด้วย
เอามาเอามาเออถึงตัวหนึ่งอยู่ดี
ในคงมาน้อยเบาอ่ะปะนี่ตัวนึงไงในคงจะว่าโอ
พอดี เออ้ เป็นยังไง
แม่น
เติมใหญ่กันเบิดแต่พี่น้องซ้ำนี่แหละก็สิใหญ่สุดซ้ำนี่แหละเอ๊ะตัวนั้นก็ปล่อยมัน
แม่แต่ว่าไม่นี่เนาะ ปลามันใหญ่แต่ก็บ่ยังอ่าคือหอดบ่น้อยอันแล้วลูกพี่มาจอบอยู่เพื่อมาจอบด้วยพอได้กิน
อืม
นี่โอ้ย
<laughs>
เอาแบบนี้
ไป ได้พี่น้อง อยู่เฮือนก็บ่ค่อยได้เอาขึ้นมากินดอกนานๆที แต่ว่าไอ้สุกซื้อมาก็
โอ้
เอามาย่างเนาะ
มื้อนั้นนั้น
ปลาแห้งเฮ็ดปลาแห้ง
มื้อนั้นเราเอาไปให้ ข่อยคือจะกินก้อยดิบ
ก็ก้อยบ่
ก้อยตั้งให้เมียก้อยเอาให้สองตัวก็ได้ก้อย
เออ แซ่บอยู่
สิได้แต่เบิดก่อนจังวะ
โอ้
เจ้ามันแซ่บมันดีของบ่เคยกินดินานๆทีนึงคันว่าว่าวไปเยี่ยมเนี่ยก็แม่นกิน
เออ อืม
เบื่อ โอ้ย นี่แหละอาหารสุดยอดบ่มีเบื่อ
บ่มี ขาดบ่จักเนาะบ่ขาดดอกเอาใส่กระสอบคือกัน
โอ้ โอ้ขอมุกกับใจหลายเด้อคนเอ้ยลูกพี่
โดย
อ่าอีพ่ออีแม่นี่โอ้ยได้ปลาเมื่อกินแดงได้วันนี้
เมื่อไปปิ้งเมื่อไปอันนี้เฮ็ดแนวกิน
นานๆทีนึง ยอมเพราะเดี๋ยว
มะเขือนี่ มีอยู่บ่มะเขืออยู่ทางนั้น
กับกับบ่มีเลยแต่ว่า
ก็คันอยากได้ก็เก็บเมือ บ่มีคน อันนี้มัน
ยอมเสียหยาบ่ได้กินเสียหยา
อืม
อันเบิดได้ก็สิต่อเนี่ยที่ลูกพี่เอาให้เนี่ย ใครเป็นใครยังแล้วอันนี้อาชีพ
เอ้ย
กินบ่เคยเบื่อตัวนั้น
ไป เมื่อบัดนี้ มันสิค่ำ ตะเว็นเกือบสิตกภูแล้วพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้อง
เอาขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแซมเด้อ
พ่อแซ่บแม่ทอน
เออแม่ทอนพ่อแซมแม่ทอนเด้อขอบคุณขอบใจเด้อแม่เด้อสิได้กลับได้แม่เอ้ยวันนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อืม
บ่ลืมบ่ยังลูกเต้าเนาะขอบคุณคุณจังไดได้วางเบียกไปเด่นลูกเด้อพ่อเด้อ ไปทั้งแม่เนี่ย อ้าวขอบคุณขอบใจหลายสิได้กลับได้คำย่างเอาบ่มีรถย่างเอา
ไป เดินทางกลับบัดนี้พี่น้อง
พาทงเพื่อสิฮอด
ไป
ย่างลัดเอามันก็สิไกลแน่
แบบแบบคือคนไปขอเขานี่
<laughs> ไป
ไป
เมื่อได้วานเด้อ
เอามาเด้อเด้อ
โดยโดยฮะ
อยู่ดีมีแห้ง
คอยเมื่อ
อืม นี่ขอบใจหลาย เมื่อเด้อป้าเด้อเมื่อเด้อสาวเด้อ
เมื่อได้แม่เด้อ
ไปนอนบ่ทุกบ่
อู้
เห็นบ่
ไอ้สุก
บ่ทุกขอเมื่อเด้อบ่เด้อ นี่
<laughs> ไป
อืม
เดินทางเมื่อพอดีบรรยากาศตอนแรกพวกมัน
ไปกลับเด้อบ่อันเด้อ
เมื่อได้วานเด้อ
ผมขอบใจหลาย
เย็นเย็น
อยู่ดีมีแห้ง
หาบมือเอาพี่น้องเอ้ยย่างลัดธง
ยางนักทง ทางดวงบ่มีรถมีร่างยางเอา
โดดมันจะไปยากทางลำบาก
ทางยาก
ย่างลัดเอามันสิไกลกว่ากันเด้อพี่น้อง ไกลกว่าขี่รถขี่รถนี่เวิ้งขนาด
เพื่อจะฮอดมันคือว่าแค่ไกลเติบ
พอดีสิไปถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งอีกพี่น้อง
บ่ว่างจักมื้อนะ
บ่ว่างให้อยู่แล้วไปเดี๋ยวมัน
บ่มีมื้อว่างจักเทื่อ อยากไปอยู่บ่มีมื้อว่าง
<laughs>
คือว่าได้
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งตะกร้าจักหน่อย
ผมเสียหญ้าก่อนเมื่อนี่
เป็นจั่งใด
ว่าใครเคยซื้อ
ออกออกงามดี ต้นนั้นนกได้กินนาเดิน
มันออก
คงดี
ออกบ่สม่ำเสมอกัน แต่ใส่ปุ๋ยมันก็สิพึบขึ้นคือกัน
เดี๋ยวมันจะได้ปรุงผักมันเป็นเดิน
อืม
เวลาน้ำค้าง
น้ำตัวค้างน้ำที่มันบ่ทันเป็นสำเร็จแต่ว่ามัน
อืม สามครั้ง
ไอ้ขอกลับเด้อบ่าวเด้อเอาขอบ
โดยโดยไปเดินทางปลอดภัย ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เนาะ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้บ่าวน้อยแหน่เด้อพี่น้อง ช่วยคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้แหน่ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี